เป็นการที่ทำให้คนที่ติดตามเขาเนี่ยรู้สึกใกล้ชิดกับอินฟลูเอนเซอร์รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะครับ แล้วอยู่มีคนที่มาติดตามคนเยอะคุณเยอะๆเนี่ย แล้วคนที่ติดตามเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงคุณได้เวลาเขาโพสต์อะไรคอมเมนต์แล้วคุณชมเขาอยู่เรื่อยเนี่ย คนที่ติดตามเขาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีตัวตน เราเข้าใกล้คนดัง เรารู้จักคนดัง แล้วเราก็จะยิ่งคิดเหมือนคนดังเชียร์เหมือนคนดัง แล้วบังเอิญมันเป็นสิ่งที่ผิดเพราะมันเป็นของที่เขาแบกไว้อยู่นายแบบนางแบบก็จะถูกเชื่อไปตามนั้นนะครับ มีคำว่า halo effect halo effect นั่นคือ อินฟลูเอนเซอร์คนนี้เขาเป็นคนดีเขาช่วยเหลือสังคม ดังนั้นสิ่งที่เขาพูดทุกอย่างมันต้องดี นี่แหละครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นปัญหาที่เราเจอได้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้บางคน เข้าใจไม่ถูกต้องไปได้นะครับ แล้วเราก็จะเชื่อไปตามที่อินฟลูเอนเซอร์คนนั้นเขาบอก และอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้เวลาที่เขาตอบคอมเมนต์นะครับ หรืออธิบาย มักจะมีสิ่งที่คล้ายๆอยู่ ไม่ใช่แค่แบบธรรมดาจะอธิบายแบบเบี่ยงประเด็น ไม่ค่อยพูดตรงๆ ไม่ตอบตรงๆนะครับจะพูดเอาอย่างอื่นมาแฝงข้อกฎหมายบ้าง หรือ ฟ้องกลับบ้าง หรือจะบอกว่าไอ้สิ่งที่เขาทำเนี่ยสิ่งที่พรรคการเมืองของเขาทำหรือคนที่เขาเชียร์เนี่ยเขามีเหตุมีผลที่ดีเขาทำเพื่อประเทศชาติคือเบี่ยงประเด็นบางครั้ง โดนด่าว่าโกงอยู่เขาไม่พูดถึงเรื่องโกงนะเขาบอกว่า ถ้าไม่ทำตามที่พรรคการเมืองคนนี้เขาทำเนี่ยประเทศชาติไม่มีทางเจริญนะครับ คุณลองดูสิในอดีตมันทำมาอย่างนี้ไม่เห็นมันมีอะไรจะดีเลยนะครับ คือเขาจะสามารถพูดแล้วจูงใจโน้มน้าวให้คุณรู้สึกอินไปกับคำพูดของเขา อินด้วยอารมณ์ นะครับ เหมือนกับคนขายของอ่ะ เวลาเขาจะขายคุณนะเขาก็จะไม่ได้บอกเหตุผลอะไรมากมายแต่เขาจะต้องนำอารมณ์ของคุณคุณลองสังเกตนะครับกระเป๋าแบรนด์เนมยี่ห้อแพงเสื้อผ้ายี่ห้อแพงรถยี่ห้อแพงรถหรูพวกนี้ ถามว่ามันมีอะไรดีมากกว่าปกติขนาดนั้นเลยเหรอ มันมีอะไรดีขนาดนั้นเลยเหรอโอเคเราเข้าใจว่ารถบางรุ่นที่มันราคาแพงมันมีดีจริงๆแต่มันไม่จำเป็นจะต้องแบบเป็น hypercar ที่แบบขนาดนั้นมันดีกว่าขนาดนั้นดีคุ้มราคาจริงหรือเปล่าคำตอบคือไม่ใช่ครับ แต่ถามว่าเขาทำยังไงให้คุณซื้อได้ ทำยังไงให้คุณเชื่อใจเอาเงินให้เขา เขาก็ต้องใช้วิธีในการ